ตท่านกำนันทีมงานฝ่ายปกครอง ทีมงานสาธารณสุขอสมทุกท่านครับ สำหรับวันนี้ ที่นายอำเภอ ต้องนำคณะ ลงมาทำความเข้าใจ กับทั้งฝ่ายปกครอง กับฝ่ายสาธารณสุข ก็เพราะว่า อำเภอลืออำนาจ อำเภอหัวตะพาน สองอำเภอถูกคัดเลือก ให้เป็นอำเภอ Free City ปลอดโควิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ เมื่อท่านผู้ว่าและคณะกรรมการ ให้เกียรติอำเภอเรา ผมผมก็มีแนวคิดว่า จะช้าจะเร็ว ทุกคนต้องฉีดวัคซีน เพราะว่า โรคโควิด สิบเก้า เนี่ย มัน
ปีขึ้นไปนะครับ มาที่นี่กลุ่มเด็กน้อย ต่ำกว่าสิบแปดปีนี่นะครับสิบสองถึงสิบแปดเป็นกลุ่มนักเรียนเนี่ยครับเพิ่นสิให้ฉีดไฟเซอร์ นะครับเพราะว่าหยังเพราะว่า ทางงานวิจัยเพิ่นว่ามันบ่มีผลข้างเคียงต่อเด็กน้อย และกลุ่มเด็กน้อยต่ำกว่าหันล่ะครับ ต่ำกว่าสิบสองปีลงมานี่ให้แยกให้เป็นข้อมูลไว้แต่ว่าวัคซีนตัวใดมานี่จังฉีด นะครับในขณะนี้กลุ่มที่เป็นเป้าหมายที่ชักชวนมาฉีดสิบสองปีขึ้นไป ทั้งที่อยู่ในสถานศึกษาและก็อยู่นอกสถานศึกษาครับกลุ่มที่สองคือสิบแปดปีขึ้นไป นะครับวัคซีนมันจะแยกนะครับ ที่นี่สำหรับท่านใดที่ยังบอกว่า บ่อยากฉีดดอกซิโนแวค นะครับ ก็ให้ลงรายละเอียดมาว่ามีความประสงค์อยาก ฉีดตัวใด แต่ว่าท่านก็ต้องอยู่บนความเสี่ยง นะครับเพราะวัคซีนในกลุ่มที่ท่านต้องการนั้นมันยังบ่ระบุกลุ่มใน